เท่าไหร่ นะคำว่าเท่าไหร่ แล้วปกติคำว่าเท่าไหร่เป็นภาษาพูด ถูกปะเพราะว่าถ้าสมมติเราไปอ่านในเอกสารเลยที่เราเขียนถ้าเป็นทางการเอกสารวิชาการนะครับเราก็จะใช้คำว่าเท่าใด นะยิ่งโลกร้อนมากขึ้นเท่าใด ความแปรปรวนก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเนี่ยเราต้องใช้แบบนี้ ผลกระทบที่เกิดขึ้นบนผิวโลกคือปริมาณน้ำทะเลเพิ่มขึ้นและเกิดภัยแล้งก็เป็นทางการยกเว้นข้อที่4คำตอบคือข้อนี้ นะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยใครอยากทำไปสอบจริงๆอยู่ในห้องสอบแล้ว ผ่านฉลุยนะก็คือให้เราทำข้อสอบบ่อยๆพอเราทำข้อสอบทุกปีเท่าที่เราหาได้นะเราจะเขาเรียกอะไรเราจะสรุปมิติของคำถามได้เลยว่าเขาชอบมาใน รูปแบบใด นะเนื่องจากวันนี้เรามีเวลาจำกัดครูก็เลยไม่สามารถนำข้อสอบทั้งหมดของเรื่องนี้มาขยายความได้นะแต่ไว้ในโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาขยายความกันว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยนะทรงที่เคยออกใช้คำว่าทรงที่เคยออกทรงที่เคยออกหรือว่ารูปแบบที่เคยออกเนี่ยมันมาในรูปแบบใดแล้วมันก็วน อยู่ในลักษณะแบบเดิมๆนะครับ อ่ะต่อมาอีกสักข้อหนึ่ง สำนวนไทย นะสำนวนไทย นะ ข้อใดไม่ถูกต้อง สำนวนเวลาเราทำข้อสอบสำนวนเนี่ยอยากให้ทุกคนนึกอย่างนี้ สำนวน กับบริบทที่ข้อความให้มา มันไปด้วยกันได้หรือเปล่า